สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้นำความรู้มาฝากเหมือนเดิมนะครับ พัดลมนะครับหมุนเบานะครับ หมุนเบานะครับพัดลมหมุนเบา เรามาลองกันนะว่าเป็นที่อะไรแก้ไขยังไงนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป กดเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์สามนะครับ ก็คือหมุนเบานะครับ หมุนเบานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นที่อะไรแล้วก็แก้ไขยังไงนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับถ้าจะทำการซ่อมนะครับ อืมดึงออก เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คคาปากันนะครับคาปาก็คือตัวนี้นะ เมื่อกี้ผมลองหมุนใบถอดใบออกมาหมุนดูแล้วนะครับแกนไม่ฝืดนะครับแกนลื่นปกตินะครับแต่ว่าทำไมมันหมุนช้าเดี๋ยวเราลองมาเช็คค่าคาปาตัวนี้นะครับลองลองเปลี่ยนคาปาตัวนี้ดูว่า มันจะกลับมาหมุนแรงไหมนะครับอ่าเดี๋ยวมาชมกันนะครับ อ่านะครับมันก็มีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขันออกเลยนะ ตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน นะครับ อ่าดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราทำทำการเช็คกันนะครับ ก็ตั้งไว้นะครับอ่าตั้งไว้ผมตั้งมิเตอร์ไว้ที่คูณ หนึ่ง เค นะครับ ก็จิ้มไปนะครับมันจะมีขั้วอยู่สองขั้วก็จิ้มไป เข็มมันต้องดีดขึ้นแล้วลงนะครับ ดีดขึ้นแค่ไหนลงแค่ไหนก็ดูนะครับ เดี๋ยว จิ้ม กระดิกนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลย มันกระดิกแค่นิดเดียวเองเมื่อกี้ นะฮะกระดิกแค่นี้นะฮะเห็นไหมฮะ นะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราจะเปลี่ยนกันตัวใหม่นะครับนี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ อ่าเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนเลยว่าเข็มมันกระดิกขึ้นชัดเจนเลยนะ เวลาจะวัดทุกทีต้องสลับข้างนะครับเพื่อนๆ สลับข้างมันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กระดิกขึ้นชัดเจนเลยนะ นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เข็มจะกระดิกขึ้น ก็คือชัดเจนเลยนะครับ ดูที่เข็มนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตัวที่เสียเนี่ยเข็มมันกระดิกขึ้นนิดเดียวเองคือค่ามันเปลี่ยนค่ามันเพี้ยนค่ามันยืดแล้วคือค่ามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้กันแล้วมาดูว่าพัดลมจะหมุนเร็วไหมนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า cap นะครับเนี่ยหรือคอนเดนเซอร์นะครับ cap cap พัดลมนะฮะหน้าตาแบบนี้ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะ ของเดิมมันเอ่อมันติดมากับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่ว่าใส่ได้ครับ หนึ่งจุดห้า ขยับไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ มันบวกลบมันเขียนว่าบวกลบเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ สายสายมันก็จะมีอยู่สองข้างสองฝั่งนะครับเนี่ยครับ สองฝั่งนะครับนี่นี่นะครับ เราก็ถอดจากตรงไหนก็ใส่เข้าไปตามเดิมนะครับ ฝั่งเดิมนะครับนี่ดู นะครับ โอเค เชื่อมเลย เนี่ยใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วเนาะ เนี่ย เชื่อมตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพัดลมจะแรงไหมครับ ปลั๊ก เบอร์หนึ่งครับ โอเค แรงนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม ร้อยครับแรงแล้วครับโอเคครับ อ่าเพื่อนๆทำได้นะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ อ่าตามร้านขายอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับมันจะมีนะครับถึงที่ตัวนี้มันจะมีค่าบอกอยู่นะครับอ่า หนึ่งจุดห้า ไมโคร หนึ่งจุดแปด ไมโครนะครับ สอง ไมโคร เราก็เอาตัวอย่างไปก็ได้นะครับไปซื้อที่ร้านนะครับซึ่งมันมันมีขายอยู่แล้ว อ่าโอเคนะครับคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แรงไม่ต้องห่วง